ดูแล้วนะพูดตรงๆนะคะทั้งผบ.ตร.ต่อศักดิ์ทั้งรองผบ.ตร.บิ๊กโจ๊กเนี่ยก็มีการเปิดข้อมูลจากทั้งสองฝ่ายจะเป็นสงครามตัวแทนหรือเปล่าดูทรงแล้วน่าจะโดนทั้งคู่ไหมคะณสุดท้ายแล้ว
มัน โดนผมว่าโดนเหมือนกันทั้งคู่ไม่ใช่น่าจะเป็นสงครามตัวแทนไหมเป็นแน่นอน
อืม
เป็น
คือ
เดี๋ยวจะถูกฟ้องไงก็เลยดูคล้ายเป็นสงครามตัวแทน safe safe นิดนึง
คือจะพูดยังไงเนี่ยเราก็มีสิทธิ์คิดว่าเฮ้ยมันไม่ใช่เรื่องที่จะมีสายลับไปบอกทนายตั้มหรอกไม่มีสายลับไปบอกอัจฉริยะหรอก
ครับ
ค่ะ
ข้อมูลพวกนี้มันมาจากฝ่ายตำรวจทั้งนั้นแหละที่สอบกันแล้วสืบกันแล้ว
อา
พร้อมจะ เล่นกันเท่านั้นเองหรือเล่นกันหน้าสื่อเพื่อทางสังคมจะเล่นกันในศาลเนี่ยเดี๋ยวต้องดูอีกแบบนึงจากของพนักงานสอบสวนเราจะเห็นว่าฝ่ายหนึ่งเล่นหน้าสื่อทั้งสองฝ่ายเล่นหน้าสื่อ
อืม
แต่อีกฝ่ายหนึ่งพยายามเล่นในกระบวนการนะครับไปปปช.ไป DSI นั่นเขาพยายามเล่นในกระบวนการ
ใช่ค่ะ
นะครับ